ได้โชคไปที่ 569.60 จุกๆเลยจ้า
นูน่าหาทำ นูน่าหาทำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และก็ชาวสบาย777 ทุกคนนะคะ วันนี้หนูนาก็มีกิจกรรมมาย้ำเตือนกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเพื่อนกันพารวยนะคะ กิจกรรมนี้เพื่อนกันพารวยทุกยอดเล่นของเพื่อนจะกลายเป็นรายได้ของคุณนะคะ เงื่อนไขไม่ยากเลยนะคะ ผู้แนะนำนะคะต้องมีเลเวล 10 ขึ้นไปจึงจะได้รับโบนัสแนะนำเพื่อนนะ และแบ่งออกเป็น 2 กรณีเพื่อนใหม่นะคะ หลังจากที่ชวนเพื่อนสมัครเรียบร้อยแล้ว เพื่อนจะต้องกรอกรหัสผู้แนะนำของเรา และเพื่อนต้องทำการฝากเงิน 200 บาท เพื่อรับโบนัสไปเลยเต็มๆ 100%และผู้แนะนำก็จะได้รับโบนัสไปเลย 50 บาทนะคะ และสำหรับเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนจะต้องมีเลเวล 20 ขึ้นไปนะคะ เพื่อนจะต้องกรอกรหัสผู้แนะนำของเรา และผู้แนะนำจึงจะได้รับคะแนนไป 5,000 point รางวัลจะจ่ายในวันถัดไปนะคะ และนอกจากนี้ยังมีโบนัสเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ บอกเลยว่างานนี้ใครเพื่อนเยอะคนนั้นรวยแน่ๆค่ะ แต่วันนี้เรามารวยกับเกมสล็อตเกมนี้เลยนะคะ Rise of Samurai นะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะหมู่หรือจะโอเค เปิดมาที่ 9.6 นะคะ วันนี้ยังได้โบนัสใช่ไหม ใช่หรือไม่โบนัสพิเศษนะคะ คืออะไรคะ ตัวเลือกหมุนฟรี โอเค กดคูณไปที่ 5 สปิน คูณ 5 ไปเลยจ้า เรามาลุ้นกันค่ะว่า 5 สปินฟรีที่เราได้มานั้น จะรุ่งหรือจะรอดนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่เกาหลีอิสราเอลก็สามารถเล่นสบาย777 ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่หนูนาแนบใน description ได้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะคะ บอกเลยว่าเว็บนี้แตกหนักแตกจริงจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายเพื่อนๆได้ลุ้นรางวัลลุ้นโบนัสกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เหมือนกับนูน่านะคะ ที่วันนี้ได้โชคไปที่ 569.60 จุกๆเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นูน่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย